สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันอะไรแล้วล่ะวันพฤหัสแล้วนะครับ16 พฤษภาคม เมื่อคืนนี้คือสนุกเลยคือมีทั้งบอลมีทั้งวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับเลือกดูไม่ถูกกันเลยทีเดียว <laughs> ต้องสลับตาไปไปมามานะ <laughs> พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้มีคู่ตกค้าง2คู่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านตัวเองเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลเจอกับนิวคาสเซิลเป็นเกมสำคัญนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อการไปเล่นบอลยุโรปของทั้งสองทีมนะ แมนยูเมื่อคืนนี้ คึกคักนะครับโอเคเซนเตอร์เนี่ยยังคงเป็นคาเซมิโร่กับจอห์นนี่เอแวนส์แฟนบอลเห็นแล้วคึกไม่ออกแต่เขาก็ตั้งใจเล่นสู้นะครับคือมันมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ตัวอื่นมันเจ็บยังไม่หายนะครับ โซเฟียนอัมราบัตก็ลงตัวจริงนะครับ หน้าซ้ายขวากานาโชกับอามัดเดียโลอามัดลงตัวจริงเหมือนกันบรูโน่ เฟร์นันเดสขึ้นไปเล่นสูงนะครับเหมือนกับเป็น false nine เลยทีเดียวนะครับ เปิดมาเนี่ยโอเคนาทีที่15ปีศาจแดงได้โอกาสก่อนนะครับอามัดยิงไกลแต่ประตูมาตินดูบราฟกาปัดออกมาได้นะครับ อามัดในช่วงที่แบบ เอริกเทนฮากส่งเขาลงตัวจริงเนี่ยผมว่าเล่นดีมากเลยนะ ใช้โอกาส ของตัวเองอย่างคุ้มค่านะครับท่านผู้ชมครับมีบทบาทต่อเกมนะครับนะ เล่นทางริมเส้นฝั่งขวาได้ดีทีเดียวนะ แต่นิวคาสเซิลเองก็ มาสู้ดีนะครับนาที 21 ลุยส์ฮอลนะครับแบ็ก จอมบุกนะครับลุยขึ้นมายิงแต่องเดโอนาน่าล้มตัวรับไม่ยากนะ นาที 26 ปีศาจแดงสวนกลับนะครับบรูโน่เปิดให้อเลฮันโดรกานาโชกระชากไปยิงมุมแคบแต่ดูบราฟก้าออกมาบล็อกได้สวยงามนะครับ กานาโชก็ยังเหมือนเดิมแหละกระชากไปก็ยิงอะไรเงี้ยนะครับไม่ค่อยส่งเท่าไหร่กระชากไปยิงอย่างเดียวนะ แต่นาทีที่ 31 แมนยูได้ประตูขึ้นนำนะครับจากคอบบี้เมนู คือยืนโล่งๆยิงง่ายๆเลยเพราะว่าหลังนิวคาสเซิลเช็คลายพลาดนะครับ ผมเห็นแล้วไม่อยากเชื่อว่าคีแรนทริปเปียมันเหม่ออะไรขนาดนั้น ยืนเพลินเลย คือตัวอื่นนี่เขาก็เช็คลายอยู่นะครับแต่ทริปเปียมันห้อยอยู่หลังสุดแล้วไม่ยอมดันขึ้น ยืนเพลินจริงๆพระพาเหอะนะครับเพราะฉะนั้นคอบบี้เมนูเนี่ย โล่งๆเลย <laughs> ไม่ล้ำหน้านะครับยิงสบายๆเลยทริปเปียเสียสมาธินะครับและทำให้นิวคาสเซิลเสียประตูนะแมนยูขึ้นนำ 1-0 พอโดนไปก็ลุยครับท่านผู้ชมครับนาที 36 นิวคาสเซิลน่าจะตีเสมอนะเจคอบเมอร์ฟี่โยนไปเสาไกลนะครับแดนเบิร์นมง ตัวสูงย่งเลยแดนเบิร์นขึ้นมาหม่งนะครับจะเข้าอยู่แล้วนะครับจะเข้าอยู่แล้วโอนาน่านี่คือโอนาน่าไปแล้ว หมดสิทธิ์เซฟไปแล้ว แต่คาซิมิโร่มงสกัดออกมาจากเส้นได้นะครับช่วยชีวิตแมนยูนะครึ่งแรกผีนำ 1-0 นะครับครึ่งหลังยังแลกกันสนุก นาที 49 นิวคาสเซิลตีเสมอได้สำเร็จ ลงมาแป๊บเดียวนะครับครึ่งหลังแค่ 4 นาทีนิวคาสเซิลได้ประตูแอนโทนีกอร์ดอนนะครับตีเสมอให้กับนิวคาสเซิลอเล็กซานเดอร์อิซักเปิดให้นะครับและกอร์ดอน เข้าชาร์จอย่างเฉียบขาดนะ กลับมาได้สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นเกมเปิดกว้างนะครับ นาที 52 นิวคาสเซิลสวนกลับหลุดมา 3 ตัว หลุดมา 3 ตัวนะครับ กอร์ดอนเนี่ยไหลให้อเล็กซานเดอร์อิซักยิงแบบเน่งๆเลยนะครับ ลูกนี้ดูแล้วมียังไงมันก็น่าจะเข้าแต่โซเฟียนอัมราบัตพิบัติเนี่ยตามลงมาทันนะครับตามลงมาบล็อก ลูกยิงของอิซักบอลปลิ้นข้ามคาน เหลือเชื่อจริงว่าพี่บัตรจะวิ่งลงมาทัน <laughs> ตอนแรกนี่ อยู่ เกือบจะกลางสนามเลยนะครับแต่ speed ที่มา speed กลับมานะครับลงมาช่วยแล้วลงมาถึงนี่มันทันเวลาพอดีนะครับจังหวะอิซักยิงเนี่ย พี่บัตรตามมาบล็อกปังบอลปลิ้นข้ามคานไป <laughs> รอดตัวนะครับแมนยู แถมนาที 57 แมนยูได้ประตูที่ 2 นะครับขึ้นนำ 2-1 อามัดเดียโล่นะครับบอลเล่เต็มเท้าเลยบอลยัดปุ้งเข้าประตูไปนะครับสวยงามมากนิวคาสเซิลสกัดลูกเตะมุมไม่ดีนะครับบอลเลยมาเข้า ทางปืนของอามัด ยิงสวนฝ่ากลุ่มนักเตะทั้งสองทีมเข้าไปนะครับเด็ดขาดมากเลย แมนยูกลับมานำนะครับนาที 67 นิวคาสเซิลได้เสียวนะครับชอนลองสตาฟหลุดทางขวาแต่ยิงไม่ผ่านองเดโอนาน่า นาทีต่อมาโอนาน่าเซฟอีกนะครับปัดลูกโมงของโจลินตันข้ามคาน หลังแมนยูก็ยังอย่างเงี้ยมันก็ยังมีหลุดมีรั่วอยู่นะครับแต่โอนาน่าก็เซฟช่วยหลายคนนะ นิวคาสเซิลบุกต่อเนื่องนะครับนาที 73 แอนโทนีกอร์ดอนกระชากผ่านคาเซมิโร่แล้วเปิดไปเสาไกลนะครับ มิเกลอัลมิรอนชาร์จเข้ามา คือถ้า มันเร็วกว่านั้นอีกนิ้วเดียวอะไรเงี้ยแล้วเข้าถึงบอลยังไงก็เข้าประตูนะครับเพราะว่ามันโล่งๆเลยนะ กอร์ดอนเปิดไปเสาไกลอัลมิรอนมันพยายามแบบสไลด์เข้ามาแต่ไม่ถึง <laughs> นิ้วเดียวจริงนะครับท่านผู้ชมครับแมนยูรอดตัวไปอีกที นาที 84 ปีศาจแดงได้ประตูที่ 3 จากรัสมุสฮอยลุนลงมาแทนอามัดนะครับนาที 82 นะ ลงนาที 82 นาที 84 ยิงเลย <laughs> แต่งบอลหาจังหวะยิงเล่นทางนะครับท่านผู้ชมครับยิงด้วยเท้าขวา ผ่านมือดูบราฟก้าเข้าประตูไปนะครับ 3-1 ครับปีศาจแดงฮอยลุนนี่ปืนเปิดมา 10 นัดนะครับยิงได้สักทีนะ แต่มันยังไม่จบง่ายๆแค่นั้นเพราะทดเวลาไป2นาทีนิวคาสเซิลได้ประตูเนี่ยลุยส์ฮอลนะครับยิงไกลผ่านโอนาน่าตรงตะข่ายนะครับยิงเด็ดขาดมากเลย นะ ตามมา 3-2 มีเสียวเล็กน้อยนะครับแมนยูแต่ ช่วยกันยันอยู่ครับปีศาจแดงชนะ 3-2 นะครับเป็น3แต้มสำคัญนะ ผียังอยู่ที่8ยังอยู่ที่8แต่มีลุ้นไปยุโรป นัดสุดท้ายเนี่ยถ้าแซงนิวคาสเซิลขึ้นที่7ได้เนี่ยแมนยูจะไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหรือถ้าเป็นแชมป์เอฟเอคัพก็จะได้เล่นยูโรปาลีก แมนยูชิงเอฟเอคัพกับแมนซิตี้ ซิตี้เนี่ย ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับ แต่แมนยูถ้าสมมุติว่าโอเคถ้าชนะเป็นแชมป์ก็แล้วไปแต่ถ้าสมมุติแพ้ นี่คือไม่ได้โควต้านะครับท่านผู้ชมครับนะ ไม่ได้โควต้าเพราะว่า เขาจะให้โควต้ากับทีมอันดับ6ในลีกแทนคือรองแชมป์เอฟเอคัพไม่ได้ นะจะเป็นทีมอันดับ6ในลีกได้โควต้า ไป ยูโรปาลีกแทน นะ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นปีศาจแดงยังต้องเน้นนะครับต้องพยายามเป็นแชมป์เอฟเอคัพให้ได้นะ <laughs> อันดับ6ในลีกตอนนี้คือเชลซีนะครับคือเชลซี เพราะฉะนั้นเชลซีก็แทบจะการันตีว่า พูดได้ไหมอย่างแบบเนี้ย <laughs> คือเชลซีก็มีโอกาสไปยูโรปาลีกสูงแหละว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่แมนยูอาจจะเป็นแชมป์ขึ้นมาก็ได้นะครับเอฟเอคัพเนี่ยนัดชิงที่เวมบลีย์ นัดเดียวรู้ผลมันก็ไม่แน่อยู่แล้วนะครับหลังเกมเมื่อคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเอริกเทนฮากออกมาพูด ออกใหม่ นัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยพูดออกใหม่ขอบคุณแฟนบอลนะครับ แล้วเขาให้สัญญา พี่เทนให้สัญญาว่านักเตะแมนยูจะทำทุกอย่าง เพื่อปราบแมนซิตี้คว้าแชมป์เอฟเอคัพให้ได้นะครับ วันที่ 25 พฤษภาชิงเอฟเอคัพเทนฮากบอก สู้สู้เว้ยเฮ้ย จะปราบซิตี้ให้ดูนะ แล้วเขายังมั่นใจว่าเขาจะได้คุมผีต่อในฤดูกาลหน้านะครับ รวมทั้งเชื่อว่าบรูโน่จะไม่ย้ายทีม นักข่าวก็ไปถามเรื่องบรูโน่นะเทนฮากบอกมั่นใจว่าอยู่ต่อบรูโน่เองก็บอกนักข่าวว่าเขาอยากอยู่ต่อเว้นแต่ว่าแมนยูจะไม่ต้องการเขา ต้องการไหมล่ะต้องการสิ <laughs> บรูโน่ขายไปได้ไงบ้าเปล่าใช่ปะล่ะ <laughs> แมนยูชนะนะครับเมื่อคืนนี้เชลซีก็ชนะเหมือนกันนะ เชลซีบุกไปชนะไบรตันได้2-1นะครับโดยชมครับ ก็มีลุ้นไปเล่นบอลยุโรปนะ โคพาเมอร์มงให้เชลซีขึ้นนำนะครับ 1-0 นาที 34นะ ครึ่งหลังนาที 64 คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับพังประตูที่ 2 ให้เชลซีหนีไป 2-0 เอ็นคุนคูนั้นลงมาเล่นแทนมิไคโลโมดริกตั้งแต่ปลายครึ่งแรกนะครับ แต่ช่วงท้ายเนี่ยมีเสียวนิดหน่อยเพราะเชลซีเหลือ10คนนะครับรีสเจมส์โดนไล่ออก ไปถีบเจ้าเปโดนะครับ <laughs> ของไบรตัน คือรีสเจมส์เนี่ยโดนเล่นหนักแล้วโมโห ล้มลงไปกองแล้วไปถีบนี่ ยื่นเท้าไปถีบเจ้าเปโดเอาคืนนะครับโดนใบแดงไล่ออกไปเลยนะ เจมส์เนี่ยเพิ่งลงเล่นนัดที่2ในปี 2024 เพราะปีนี้ส่วนใหญ่เจ็บ นั่งดูซะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ยเพิ่งลงเล่นนัดที่2และโดนไล่ออกเฉยเลยนะ เสียวหน่อยนะครับนาที 90+7 ไบรตันตามมา 2-1 จากแดนนี่เวลเบก แต่เชลซีก็ต้านทานไว้ได้นะครับบุกชนะ 2-1 แซงขึ้นที่ 6 นะ นัดสุดท้ายถ้าเชลซีได้อย่างน้อย1แต้มในเกมเจอกับบอร์นมัธเชลซีได้เล่นบอลยุโรปแน่นอนนะครับคือสรุปไปง่ายๆอย่างเงี้ยแย่งไปบอลยุโรป3ทีมนะครับ คือเชลซีนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูเชลซีมีอยู่60แต้มนะครับนิวคาสเซิลกับแมนยู57แต้มเท่ากัน นัดสุดท้ายนิวคาสเซิลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลต้องชนะนะครับแมนยูไปเยือนไบรตันผีก็ต้องชนะเหมือนกัน ส่วนเชลซีเจอบอร์นมัธเชลซีขอแค่เสมอก็ได้ไปยูโรปาลีกแน่ๆนะครับประมาณนี้นะ โอเค ส่วนเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกนะครับสนามแรกที่บราซิลนะครับ ตี 3:30 เมื่อคืนนี้ทีมสาวไทย ลงเล่นนัดแรกเจอกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ2ของโลกนะครับท่านผู้ชมครับ เรา สู้ได้สนุกนะครับ แต่แพ้ไป 3-1 เซตนะครับสหรัฐอเมริกาชนะ 25-22 19-25 25-12 และ 25-18 อเมริกาก็ตามมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับเล่นบอลเร็วและตบเฉียบขาด เราได้มาเซตหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับทำได้ดีแล้วนะ น้องบีมพิมพิชยาทำแต้มสูงสุดให้ทีมไทยนะครับ14คะแนนบุ๋มบีมชัชชุออน13คะแนนนะครับ นัดเจออเมริกาเนี่ยโอเคเราเล่นเต็มที่ แต่ ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า เราก็รู้อยู่นะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เราไม่ซีเรียสเพราะฉะนั้น เกมนี้ โค้ชยะ กล้าส่งดาวรุ่งลงมาเล่นหลายคน นะ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสนเนี่ยนะครับลงมาเป็นตัวเซตแทนชมพู่ ตั้งแต่ปลายเซตแรกนะครับ แล้วน้องก็เล่นยาวไปเลยเป็นตัวเซตเลยนะครับ ทำได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเล่นดีนะนุกนิกเนี่ยเธอกล้าเล่นนะครับกล้าเล่นมีความมั่นใจส่วนน้องยูฟ่านะครับดนพรสินโพ ก็ลงมาทำได้5คะแนนเนี่ย <laughs> ยูฟ่าลงมาทำได้5คะแนนยูฟ่าเนี่ยเซตได้ตบได้ <laughs> เป็นทั้งตัวเซตแล้วก็ตัวตบ 2 in 1 แต่เมื่อคืนนี้เธอลงมาเป็นตัวตบนะครับท่านผู้ชมครับทำได้5คะแนนก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้คือ ส่งเด็กๆลงมาหาประสบการณ์ นะไม่ซีเรียสสู้เต็มที่แต่ว่าไม่ซีเรียสนะครับ ได้มา1เซตถือว่าโอเคนะ นัดต่อไปนะครับทีมไทยจะเจอกับเซอร์เบียวันศุกร์ที่17พฤษภา แข่งเที่ยงคืนของคืนวันศุกร์ที่17ท่านผู้ชมอย่าหลงเวลาเพราะว่าเล่นที่อเมริกาใต้เนี่ยเวลามันแบบ <laughs> มันลำบากหน่อยนะครับ ช้ากว่าเมืองไทย10ชั่วโมงแน่นะประมาณนี้นะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยแย่งโควต้าไปโอลิมปิกกับเนเธอร์แลนด์แคนาดาแล้วก็เยอรมันอันนี้คือพูดกันง่ายๆตามความเป็นจริงนะครับ วอลเลย์บอลโอลิมปิก จะมีแข่งกัน12ทีมนะ ตอนนี้ ทีมที่ได้โควต้าไปแล้วก็มีอยู่7ทีมแน่ๆนะครับ นะ เหลืออีก5ทีม เหลืออีก5ทีมนี่คือโอเคถ้ารวม อิตาลีนะเคนยา จีนญี่ปุ่นซึ่งเขาก็น่าจะได้ไปอยู่ละเคนยาได้ไปด้วยโควต้าอันดับโลกสูงสุดของแอฟริกานะครับ นะ รวม ทั้งหมดแล้วเนี่ยพูดกันง่ายๆเลยตอนนี้เหลือโควต้าเดียว แล้วไทยเนี่ยต้องแย่งกับเนเธอร์แลนด์แคนาดาและเยอรมัน นะครับ3ทีมนี้เขาก็แข่งนัดแรกไปแล้วนะครับ เนเธอร์แลนด์ทีมอันดับ10ของโลกชนะบัลแกเรีย3เซตรวดนะครับ3-0 แคนาดาอันดับ11ของโลกแพ้บราซิล3-1 ส่วนเยอรมันอันดับ12ของโลกชนะฝรั่งเศสไป3-0นะครับ ทีมชาติไทยอันดับ13ของโลกเมื่อคืนนี้แพ้อเมริกา3-1 เซต เพราะฉะนั้นนัดที่เหลือเนี่ยเราต้องพยายามเอาคืน นะ นัดต่อไปเจอเซอร์เบีย เราคงสู้ได้สนุกนะครับแต่นัดสำคัญมากๆคือนัดที่3ของสนามแรกพบกับแคนาดาทีมไทยต้องชนะสถานเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องชนะเท่านั้น ถ้ายังหวังจะไปโอลิมปิกนะต้องชนะเพราะแคนาดาอันดับดีกว่าเราเราต้องชนะนะครับเพื่อที่จะแซงเขาขึ้นไปนะมันเป็นอย่างนี้นะ เรายังมีความหวังครับท่านผู้ชมครับเชียร์กันต่อไปนะครับ ส่วนบอลถ้วยอิตาลีเมื่อคืนนี้นะครับโคปป้าอิตาเลียรอบชิงชนะเลิศยูเวนตุสเอาชนะอตาลันตาไป1-0เล่นที่โรมนะครับ ยูเว่ได้ประตูชัยจากดูชานวลาโฮวิชนาทีที่4นะ หลังจากนั้นก็คุมเกมนะครับวลาโฮวิชครึ่งหลังเนี่ยยิงเข้าไปอีกลูกหนึ่งแต่ไม่ได้นะครับ โดนจับล้ำหน้าไปซะก่อนยูเวนตุสชนะไป 1-0 นะครับคว้าแชมป์โคปป้าอิตาเลียสมัยที่ 15แล้วก็เป็นแชมป์แรกของทีมม้าลายในรอบ3ปี ช่วงหลังตกเยอะนะยูเว่ ช่วงหลังนี้ต้องถือว่าเป็นยุคของอินเตอร์เนี่ยนะอินเตอร์มิลานนะครับขึ้นมานะยูเว่ก็ต้องพยายามหาทางกลับนะครับโอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพรุ่งนี้ กลับมาคุยกันต่อ วันนี้หวยออกนี่ ขอให้โชคดี <laughs> โอเคพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ